สวัสดีครับกำลังพร้อมแล้วนะฮะสำหรับการเตรียมตัววันนี้บรรยายเรื่องของแผนการตลาดครับก็ต้องไปบอกเคล็ดลับความสำเร็จเนาะวันนี้แผนละเอียดมากๆครับต้องบอกว่าเป็นการพูดแผนสไลด์นี่ครั้งแรกนะแล้วก็จะเจาะลึกมากๆด้วยก็อย่าพลาดนะครับติดตามกัน ครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจการบรรยายไปเรียบร้อยครับก็โอ้สนุกสนานมากๆเลยสำหรับการนำเสนอนะในส่วนของแผนการตลาดเชิงลึกนะวันนี้ผมพูดไปในจุดที่ว่า ในหลายๆข้อนะที่แบบอาจจะปกติไม่ได้มีการนำเสนอก็วันนี้อยากพูดในรายละเอียดลึกขึ้นครับก็ทุกคนคิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ไปได้ทีนี้ก็มีคนชอบถามครับว่าเอ้พี่เอการที่มาพูดแบบนี้มันต้องฝึกมันต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าแบบมันต้องเก่งมาเลยไหมก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ครับไม่มีใครเก่งไม่มีใครพูดได้มาตั้งแต่เกิดใช่ไหมนะครับหรือพูดเก่งตั้งแต่เกิดมันมีสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองเนาะแต่เราต้องรักก่อนเวลาเราจะทำอะไรอะเป้าหมายต้องชัดเนาะผมจะบอกเสมอว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ย passion ของเรานะครับความต้องการของเราความปรารถนาของเราเนี่ยมันชัดเจนหรือเปล่าถ้าเราชัดเจนเรามีความสุขกับสิ่งนั้นเราก็จะสนุกนะครับอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกมันเป็นการท้าทายเนาะว่าเราจะพูดให้คนรู้เรื่องเนี่ยนะครับเข้าใจในสิ่งที่มันยากหรือให้มันเข้าใจได้ไหมได้ง่ายอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบอยากทำเนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับทีนี้ก็มีคนถามว่าแล้วเคล็ดลับถ้าสมมุติจะให้บอกเคล็ดลับสัก หน่อยว่าเอ๊ะการที่จะพูดในที่สาธารณะทำอะไรได้บ้างเนาะก็ลองดูนะครับข้อแรกนะครับถ้าเราจะพูดเนี่ยนะฮะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะพูดเนื้อหาอะไรเมื่อได้หัวข้อมาเนี่ยต้องเตรียมตัวนะครับว่าเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยเราจะสื่อสารอะไรเราจะมีอะไรให้เขาบ้างซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะไม่ใช่เราอยากพูดอย่างเดียวนะทุกคนอันนี้สำคัญนะต้องบอกว่าโจทย์นั้นน่ะที่ได้มาเนี่ยแล้วอะไรที่เป็นประโยชน์และตอบโจทย์ที่เขาต้องการหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อแรกอันที่สองครับเราถ้าจะให้ดีมืออาชีพมากๆเลยเราต้องรู้จักผู้ฟังก่อนผู้ฟังเป็นยังไงเป็นเพศไหนอายุประมาณเท่าไหร่ประสบการณ์เป็นยังไงนะครับเขาต้องการอะไรแบบนี้มันจะทำให้เราเตรียมเนื้อหาให้เหมาะสมกับเขาได้นะครับอันที่3พอเรารู้เนื้อหาเรารู้คนฟังนะครับตอนนี้ตัวเราละเราก็ต้องเตรียมอะไรครับเครื่องมือในการสื่อสารนะครับเนื้อหาในการสื่อสารเนาะนะครับว่ามันจะต้องนำเสนอยังไงให้แบบเป็นมืออาชีพให้แบบคนเข้าใจง่ายขึ้นนะอันที่4มีเนื้อหาละมีเครื่องมือต้องเตรียมตัวฮะต้องซ้อมนะไม่ว่าคุณจะพูดเก่งยังไงต้องซ้อมถ้าคุณจะเป็นมืออาชีพจริงๆนะการบรรยายของผมแต่ละครั้งเนี่ยซ้อมไม่ต่ำกว่า10ครับถ้าการบรรยายสำคัญเนี่ยประมาณ30รอบนะทุกคนจริงๆผมมีกฎส่วนตัวพูด10นาทีเนี่ยคือซ้อมคูณ30ไป โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่ก็เราอยากให้มันประทับใจไหมล่ะถ้าเราอยากให้มืออาชีพเราต้องซ้อมประมาณ10 เท่าถึง30 เท่าของเวลาที่เราพูดครับนะรวมถึงการเตรียมเนื้อหาด้วยนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าจะ สุดยอดเลยเนี่ยเราต้องเดาเผื่อไว้ก่อนว่าจะมีคำถามหลังจากที่เราจบการนำเสนอหรือแนะนำไปหรือเปล่าพูดไปหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเรารู้คำถามเราก็จะเตรียมคำตอบแบบมืออาชีพได้ใช่ไหมเพราะบางคนถ้าชั่วโมงบินไม่มากพอเนี่ยเราไปตอบหน้างานจะอาจจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับตอบไปมืออาชีพแต่ว่าถ้าคุณได้เตรียมตัวก่อนว่าเอ๊ะคำถามไหนน่าจะเจอบ้างนะครับก็จะทำให้คุณนะเป็นมืออาชีพเนี่ยแหละครับคร่าวๆเนาะว่าการพูดในที่สาธารณะหรือการเป็นวิทยากรเนี่ยเตรียมตัวอย่างไรนะครับ สำหรับการทำงานของผมเนี่ยนะครับในธุรกิจของเราก็จะมีการเทรนเนอร์เป็น train ให้ด้วยนะครับมีการ training ให้กับเทรนเนอร์หรือคนที่แบบอยากพูดในที่สาธารณะอยากเป็นคนบรรยายชอบบรรยายอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีคลาสมีหลักสูตร ซึ่งอันนี้ต้องเข้มข้นมากๆเลย ก็ทำง่ายๆเหมือนที่เราบอกนะครับก็คือเขาต้องใส่ใจสนใจก่อนเนาะคนที่เป็นวิทยากรไม่ใช่พูดเก่ง แต่ต้องพูดแล้วมันคนฟังเนี่ยได้รับสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้สำคัญ ไม่ใช่พูดไม่หยุดพูดไม่รู้เวลาพูดไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แหละครับไม่ใช่เลยนะครับพูดสนุกอย่างเดียวไม่ได้อะไรเลย ก็ยิ่งก็ไม่ใช่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะมีการฝึกครับในธุรกิจนี้ของเราก็นะฮะเรื่องจากเราเข้าใจพื้นฐานแล้วนะครับเราก็มาพัฒนาตัวเอง เพราะว่าการเป็นผู้นำสำคัญเนาะเราจะไม่ได้เป็นผู้ตามตลอด เพราะฉะนั้นหนึ่งในหน้าที่ของผู้นำก็คือการแบ่งปัน การเล่าสู่กันฟังในเรื่องสิ่งที่เราทำนะครับ อันนี้ก็ต้องมาฝึกฝนกันนะครับ ส่วนนอกจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ของบริษัทเองตอนนี้นะครับก็มีโปรแกรมพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับ Training the Trainer เหมือนกันนะครับ ใครที่แบบอยากเป็น speaker นะครับอยากฝึกตรงนี้บริษัทมีนะครับ ผมก็บอกโอ้จังหวะดีมากๆเลยนะครับ ก็มีรู้สึกมี partner หรือมีทีมงานนะครับ ที่สนใจจะทำตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดกับสปอนเซอร์หรือคนที่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ ก็จะรู้รายละเอียดว่าจะเข้าร่วมยังไงนะ ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายเนี่ยวันนี้ภารกิจคือแบ่งปันนะครับเป็นวิทยากรนะก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับที่ทำนอกจากว่าเล่าถึงแนวความคิดอะไรต่างๆ การที่เรานำเสนอข้อมูลต่างๆ ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะฮะและเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเราด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากบอกทุกคนครับ งานที่เราทำนะเราต้องเก่งงานก่อนใช่ไหมเก่งงานเนี่ยเป็นอันเก่งแรกเลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับที่จะศึกษางานและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าแบบทำไปเรื่อยๆ แล้วเท่าเดิมไม่ได้นะครับ วันเวลาผ่านไปต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นมืออาชีพครับและประสบความสำเร็จทุกคนโชคดีนะครับ